เม็กซิโก
Hola nena, te amo.
สวัสดีค่ะเลมอนนะคะ กลับมาแล้วหลังจากที่แบบห่างหายกันไปนานมากวันนี้เรากลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม ก็คือเราจะพาทุกคนไปชมงานปฐมนิเทศ เอ เอฟ เอส นะคะ คือเหมาะมากๆกับน้องๆที่แบบกำลังตัดสินใจอยู่หรือว่า apply มาแล้ว คือแบบจะได้รู้ว่าเออการมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอะต้องผ่านด่านอะไรบ้าง ซึ่งด่านแรกที่น้องๆต้องเจอเลยก็คืองานปฐมนิเทศนะคะ ซึ่งงานปฐมนิเทศเนี่ยคือให้ความรู้มากมาย แล้วก็ยังมีกิจกรรมมีบูธของพี่ๆต่างๆมากมาย ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานปฐมนิเทศของ เอ เอฟ เอส นะคะ ซึ่งปีนี้เป็นรุ่นที่ หกสิบสอง แล้ว แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆ เพราะว่า เอ เอฟ เอส ครบรอบ หกสิบ ปี บรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยค่ะ เยเซ่ค่ะ เราจะขอสามคำให้กับประเทศนี้ได้ไหมเอ่ย
โหสุดยอด
อย่างเท่เลย
มันใหญ่มาก
ปวดขาสุด
อุ้ยแบบแต่ละคนก็คือมีกิมมิคไม่เหมือนกันเลย ถ้าจะขอ fun fact เล็กๆ น้อยๆ อะไรอย่างงี้ว่าประเทศนี้เป็นยังไงบ้างของแต่ละคน
ก็เป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วก็หลากหลายมากค่ะ
ใช้เงินง่ายมากค่ะ
อุ๊ยช้อปปิ้งเก่งแน่เลยตรงนี้
อาหารใหญ่มากครับ กินได้ครึ่งจานครับผม อาหารใหญ่มากผมกินไม่หมดครับผม
เด็กอเมริกาไม่รู้ว่า สิบสี่นาฬิกาแปลว่าอะไรค่ะ
รู้สึกเป็นประเทศที่เสรีมากค่ะ
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าประเทศนี้เป็นยังไงก็เชิญมาถามพี่ๆตรงนี้กันได้เลยนะคะ นะคะอยู่กับพี่อะไรเอ่ย
พี่กัสครับ
หอมค่ะ
ขอ fact เล็กๆ เกี่ยวกับประเทศนี้ได้ไหมคะ เพื่อที่จะแนะนำให้น้องๆมา
อ่าก็คือประเทศแคนาดานะครับ เป็นประเทศเดียวในโลกที่มีภาษาทางการสองภาษา นั่นก็คือภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง
หลังจากที่ผู้ปกครองและน้องๆ ได้เดินชมกับบูธนานาประเทศของพวกเราแล้ว เราก็ยังมีการจัดประชุมข้างในห้องนะคะ ในนี้นะคะก็จะให้ความรู้มากมาย มีวิทยากรมากมายในพูดถึง topic ต่างๆ ในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยตรง แล้วก็มี คิว แอนด์ เอ ต่างๆ ที่ผู้ปกครองอยากจะถามก็สามารถไขข้อสงสัยได้ในการประชุมครั้งนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนทวีป South America แล้วค่ะ ก็นิยมแล้วก็คือคืนไม่แพ้กับทวีปอื่นๆเลยทุกคน คือน้องๆให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ค่ะใครอยากจะลองมาคุยกับพี่ลองมาหาข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะ งานนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ในการเลือกประเทศเป็น choice ของน้องๆ ใครยังไม่ได้มาปีนี้ก็ไปมาเจอกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธประเทศบราซิลนะคะ อยู่กับพี่
สกายค่ะ
ขิมค่ะ
แล้วเราจะขอสามคำให้กับประเทศบราซิลค่ะ
ปังที่สุด
อร่อยมาก
อะไรอร่อยมากอ่ะ
อาหาร
อ่าขอ fun fact เล็กๆกับประเทศนี้ได้ไหมเอ่ย
ประเทศนี้เป็นเมืองร้อน แต่เมืองเราอะหนาวเป็นศูนย์องศา
เฮ้ยพูดภาษาอะไรเอ่ย
ภาษาโปรตุเกสกันค่ะ
ขอแบบแนะนำตัวเล็กๆ เป็นกิมมิคได้ไหม
เออได้ Olá pessoal, meu nome é Sky e eu fui intercambista no Brasil. Prazer.
อาร์เจนตินาแล้วนะคะ อยู่กับ
เพียนดาค่ะ
พี่คิมค่ะ
ประเทศนี้ขอสามคำหน่อยได้ไหมคะ
อาซาโดค่ะ มันเป็นเนื้อย่างประจำประเทศอะค่ะ แบบว่าเขาจะกินกันทุกวันอาทิตย์เนาะ เป็นเนื้อย่างหมูย่างอย่างเงี้ยค่ะ
โคตร happy ค่ะ
เฮ้ย มัน happy ยังไงทุกคนก็ต้องลองมาถามพี่เขาตรงนี้ที่บูธนี้กันได้เลยนะคะ ค่ะอยู่กับพี่อะไรเอ่ย
ลิลลี่ค่ะ
พี่เดียค่ะ
ขอสามคำให้กับประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คาวาอี้ครุครี
เฮ้ยแปลว่าอะไรเอ่ยคะว่าอีครุครีกับครีครี
อันนั้นคือคำลงท้ายค่ะค่ะแต่คาวาอี้ก็คือน่ารักมากอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้น
เฮ้ยขอ fun fact เล็กๆกับประเทศนี้ได้ไหมเอ่ย
กับข้าวอร่อยมาก <laughs> อันนี้คือเป็น fun fact ไหมอะ
ขอให้แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นเล็ก ๆ ได้ไหมคะ
えー、はじめまして、リリーです。えー、F エフエスは私の一番、えー、いい思い出でしたので、みんなもぜひ来てください。
เฮ้ยเหมือน native เลยอะไปมาปีหนึ่งแล้วเราได้ขนาดนี้นี่แบบสุดยอดมาก ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ทุกคนอยู่กับพี่
พิมพ์ค่ะเนเธอร์แลนด์ห้าแปดค่ะ
ขอสามคำให้กับประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ อยากแบบเชิญชวนให้น้องๆมา
ค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ ขนมปังค่ะ แล้วก็ฝนค่ะ
สุดยอด ถ้าอยากแบบรู้วีรกรรมอะไรก็คือต้องมาถามบูธนี้ได้เลย
ใช่ ค่ะจะอธิบายวิธีการแบบว่าปั่นจักรยานผ่านลูกเห็บนะคะ เดี๋ยวจะสอนเทคนิคนะคะ หรือว่าการปั่นจักรยานผ่านพายุนะคะ แบบทำมาหมดแล้วค่ะ
เป็น experience ที่หาไม่ได้ต้องมาถามที่บูธนี้เท่านี้ค่ะ
ต้องมาเนเธอร์แลนด์แล้วค่ะ ใช่
ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธตุรกีนะคะ
เอ่อชื่อสตางค์ครับผมตุรกีรุ่นห้าแปดครับ
เราจะขอสามคำให้กับประเทศนี้
ไม่มีหมู
แรงมากไม่มีหมู
ความจริงครับมันคือความจริงครับ
เราเราอยู่ได้ยังไงเอ่ย
เราก็กินเนื้อครับเพราะเนื้ออร่อยครับผม
เราจะขอสามคำกับประเทศเช็กค่ะ
เมืองสวยมากค่ะ Na zdraví ค่ะ
แปลว่าอะไรเอ่ยเมื่อกี้
แปลว่าแบบ cheers อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยภาษาเช็กนี่ยากไหมคะ แบบน้องๆ concern ว่ามันจะยากเกินไป
ก็แอบยากนิดนึง แต่ถ้าฝึกฝนเรื่อยๆ ก็น่าจะแบบว่าสานต่อได้ง่ายค่ะ
ได้แบบขอเซิร์ฟเซิร์ฟแบบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
Ahoj
อุ้ยภาษาเช็กก็น่าสนใจนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูบูธถัดไปกันเลยค่ะ อยู่กับบูธประเทศเซาท์แอฟนะคะ อยู่กับ
วุ้นค่ะ
ก็ประเทศเซาท์แอฟแบบทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักเราขอ fact เล็กๆ ของประเทศนี้นิดนึงได้ไหม
ก็จริงๆประเทศเนี้ยคนชอบคิดว่าแบบเอ้ยมันจะร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่แอฟริกาแต่จริงๆก็คือแบบมันอยู่ใต้สุดของแบบของทวีปก็คือเหมือนแบบอีกนิดก็คือขั้วโลกใต้แล้วมีหิมะตกบ้างบางพื้นที่แต่ไม่ใช่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
ขอสามคำให้กับประเทศนี้ได้ไหม
หนึ่งคือมีสัตว์เยอะสองคือใช้ภาษาอังกฤษสามก็คือคนหลากหลาย
ชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
ไข่มุกค่ะ มาจากสตรีวิทยาค่ะ
อยู่มออะไรแล้ว
อยู่มสามค่ะ
อ่ะไปประเทศอะไรเอ่ย
ไปอิตาลี
แล้วทำไมถึงเลือกไปประเทศอิตาลีอ่ะ
อยากไปเที่ยวเฉยๆอยากไปอยากไปล่องเรือที่เวนิสเลย
อ๋อ เราพูดภาษาอิตาลีได้หรือยัง
พูดคำเดียวได้
อ่ะขอขอคำหนึ่ง
พูดพูดชาวได้คำเดียว
เอ้ย สุดยอด รู้สึกยังไงบ้างที่จะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส แล้ว
รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากไปอยู่แล้ว
โอเคได้ ปล่อยให้ไปงานปฐมนิเทศนะคะ แล้วก็ have fun นะคะ ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อระพีพัฒน์สุนทองค่ะ มาจากธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
อู้มาไกลอยู่มออะไรเอ่ย
อยู่มห้าค่ะ
จะไปประเทศอะไรคะ
ไปเบลเยียมค่ะ
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหม
Bonjour
เอ้ย คนนี้เขาเตรียมตัวมาเวอร์มากเลิศที่สุด รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นตัวจริงเป็นปฐมนิเทศที่ เอ เอฟ เอส แล้ว
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
คาดหวังอะไรกับปีแลกเปลี่ยนที่กำลังจะมาถึงไหมเอ่ย
คาดหวังว่าเอ่อจะได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะได้ไปเปิดโลกเปิดตา เพราะว่าเราก็อยู่แต่ในประเทศไทยเนาะค่ะ
ได้ก็ขอให้สมหวังนะคะ แล้วก็สนุกกับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับบูธประเทศเวลส์นะคะ เป็นประเทศน้องใหม่ใช่ไหมเห็นบอกว่าเปิดปีแรก
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ถ้าคนไหนสนใจอยากจะมาเกาะอังกฤษก็คือมาเวลส์ได้ค่ะ พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาภาษาหลักค่ะ
ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาถามได้ที่บูธประเทศนี้ได้เลยนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ประเทศนี้มีอะไรเป็น fact เล็ก ๆ น้อยๆ หรือว่าแนะนำให้น้องๆ อยากมาประเทศนี้ไหมคะ
อ่ะก็คืออยากจะบอกว่าประเทศสวิสของเรานะคะ ก็คือเป็นประเทศที่อ่ะอย่างที่บอกสวยเนาะสวยอย่างแรกก็คือแบบไปถึงก็คือสวยเลยแบบแค่เหยียบเมืองปุ๊บโอ้โหแค่ก็สวยแล้วอะไรการเดินทางสะดวกนะคะ คมนาคมก็คือปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือคน friendly แล้วก็ nice มาก อย่างพวกเราเนี่ย nice แล้วใช่ไหมคนที่นู่น nice กว่าเออ
ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือประเทศที่เราได้แบบฟูมฟักมาก็คือบูธประเทศเยอรมันค่ะทุกคนประเทศเยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่อะไรคะ
อินดี้ค่ะ เอ เอฟ เอส หกสิบ ค่ะ นำเตยเยอรมัน ห้าสิบแปด ค่ะ
สามคำให้กับประเทศเยอรมันค่ะ
ก็ต้องเป็น schönes Leben ค่ะ uh, beautiful life ค่ะ
โฆษณาประเทศเยอรมันเป็นภาษาเยอรมันได้ไหมคะ
Okay, ähm, also bei uns heute ist eine schöne A F S-Veranstaltung, eine schöne Gelegenheit für uns zu treffen und über äh, unsere Austauschjahr und Austauschland zu reden und zu austauschen. Äh, deswegen, äh, wir freuen uns so sehr, dass wir ähm, alle heute treffen können und ja, wir sehen uns bald. <laughs>
นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้นะคะกับบูธเยอรมันค่ะ
เย้ Auf Wiedersehen.
อะไรมาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
ชื่อแหวนค่ะ มาจากโรงเรียนศึกษานารีค่ะ
เขาอยากไปประเทศอะไรมากที่สุดคะ
อยากไปเดนมาร์กค่ะ
ทำไมถึงอยากไปประเทศเนี้ย
เพราะว่าเป็นประเทศที่มีประชากรที่มีคุณภาพค่ะ แล้วแล้วก็เขามีการใช้ภาษาที่ค่อนข้าง international ค่ะ ก็เลยสนใจอยู่
พร้อมไหมที่จะได้ไปถ้าสมมติได้เป็นตัวจริงขึ้นมา
พร้อมค่ะ
อุ้ยส่วนคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่น้องจะได้ก้าวเข้ามาเป็นเด็กนักเรียน เอ เอฟ เอส แล้ว
ถือว่าเป็นเหมือนความฝันของน้องๆที่เขาได้ใช้ภาษาเนาะพี่ว่า เอ เอฟ เอส ก็เป็นสิ่งแรก ๆ ที่เด็กที่เขาชอบภาษา แล้วก็อยากไปเรียนที่ต่างประเทศนึกถึงค่ะ รู้สึกโอเคเลย
ก็ขอให้ได้ไปตามที่หวังนะคะ แล้วก็ได้ความรู้กลับไปเยอะๆในงานปฐมนิเทศนะคะ
อย่าลืมไปติดตามคลิปกันด้วยนะทุกคน ger.journey นะ
ไม่คือจะไป
YouTube และ Instagram
ขอบคุณค่ะ ไม่จะไปสัมภาษณ์รุ่นพี่ว่ารุ่นพี่เขารู้สึกยังไง รู้สึกยังไงคะจัดจัดจัดบูธปีนี้
หุยดีใจมากเพราะว่าแบบตั้งแต่มีโควิด ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาจัด onsite ดีใจกับทุกคนด้วยที่ได้มา และคิดว่าหลังจากนี้ก็จะเป็น onsite ไปเรื่อยๆคือแบบดีใจมาก ในที่สุดก็ได้เอาของมาโชว์สักทีหลังจากเก็บมาหลายปี
จริงเลิศมาก
ไป แล้วก็นอกจากประเทศบราซิลแล้วก็มีประเทศ ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่เป็น Energy Returnee เอ เอฟ เอส ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไม่ต้องตกใจ
ก็คือถ้าใครอยากมาก็คือจะได้เจอพี่ๆ
ใช่ จะได้เจอเราแบบนี้
ไปหมดแล้ว ดีใจไหมที่น้องๆจะร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งใน Family เอ เอฟ
ดีใจดีใจ เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ดีโลดเลยที่สุด
ประเทศอะไรคะ
ประเทศเยอรมนีค่ะ
ถูกต้อง สภาพนะคะ
เหนื่อย